วทางนี้ไปใช้เหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมครับเราทำมาโดยตลอดนะครับการมีส่วนร่วมของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สังเกตว่าเรามีจุดตรวจรองก็คือจุดบริการดูแลพี่น้องประชาชนเยอะมากเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สกลนครยังเล่นน้ำอยู่เลยไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับก็ทยอยกลับบ้านกันนะครับเราก็ส่งแขกนะครับดูแลพี่น้องประชาชนเช่นเดิมครับจนถึงวันที่เช้าวันที่18นะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะหัวหน้า
อืมค่ะ ขอบคุณมาก
ครับผม
คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณวิชาญท่านหินนะคะหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ
อืม
ก็ที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะที่มีการบูรณาการเอาส่วนของท้องถิ่น
ค่ะ
มาร่วมกับส่วนกลางในการดูแลประชาชนความปลอดภัยให้พี่น้องทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะที่สกลนครก็เตือนกันเรื่องของช่วงที่ผ่านตรงเทือกเขาภูพานว่าอาจจะมีฝนตกถนนลื่นนะคะจริงๆไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะภาคกลางตอนบนที่มีฝนตกเนี่ยจะต้องระวังอย่างมากย้ำกันอีกครั้ง
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ดื่มไม่ง่วงนะคะดูแลรถดีแต่ปรากฏว่าไปเจอสภาพถนนที่มันลื่นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
ฉะนั้นก็อย่าใช้ความเร็วมากเกินไปนัก
แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ปฏิบัติตามกฎจราจรก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ช่วยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะจากเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ไปดูเรื่องที่ยังมีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอยู่อีกนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะจังหวัดพัทลุงเองซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าไม้แต่ก็มีรายงานว่าทางในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงคุณบุญพารักนุ้ยได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มลักลอบตัดไม้นะคะใช้กำลังใช้ช้างลากไม้เถื่อนลงจากป่าที่ควนเขาหัวช้างบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างนะคะอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม
ท้องที่หมู่ 9 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดก็เลยส่วนที่กำลังชุดเฉพาะกิจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงตชด3434นะคะพัทลุงแล้วก็หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พื้นที่ 1 แม่ครีนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตะโหมดด้วยไปปิดล้อมควนเขาหัวช้างนะคะแล้วก็สามารถยึดไม้เถื่อนเป็นไม้ชนิดนะคะหลุมพอ
อืมค่ะ
ขนาดความยาว 3-4 เมตรค่ะ
เส้นรอบวงนะคะต้นใหญ่มากนะคุณนยา
ค่ะ
เส้นรอบวงนี้นะคะขนาด 105-200 เซนติเมตรจำนวน 3 ท่อนค่ะนอกจากนี้นะคะยังตรวจยึดช้างลากไม้จำนวน 2 เชือกแล้วก็มีการขยายผลตรวจยึดไม้เถื่อนอีกจำนวน4 ท่อนค่ะขออภัยค่ะเป็นไม้ชนิดไม้มะเฟืองขนาดความยาวประมาณ 2.8 ถึง 4 เมตรเส้นรอบวง 170 ถึง 200 เซนติเมตรในท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดด้วยนะคะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เองก็พบว่ากลุ่มมอดไม้จะทำกันเป็นขบวนการอาศัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะที่บอกว่าสงกรานต์เนี่ยเห็นว่าหยุดยาวก็คาดกันว่าทางกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ตรวจใส่ใจอะไรเท่าไหร่เพราะเป็นช่วงเทศกาลเป็นช่วงพักกันนะคะก็เลยอาศัยช่วงเวลานี้แหละค่ะเข้าตัดไม้และชักลากลงมาซ่อนไว้ในหมู่บ้านและบริเวณสวนยางพาราค่ะหลังจากนั้นก็นำกิ่งไม้มาปิดเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่า สงกรานต์เจ้าหน้าที่เขาก็ยังทำงานนะคะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางได้ทั้งหมดค่ะส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรตะโหมดและจะได้เร่งสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะอันนี้เป็นประมาณว่าผู้ลักลอบตัดไม้เนี่ยนะคะตอนแรกก็คิดว่าสงกรานต์เจ้าหน้าที่หยุดคงไม่ใส่ใจอะไรหรอกชะล่าใจ
อาศัยช่องว่างในช่วงเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูแลนะคะการความปลอดภัยเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ก็เลย
ค่ะ
หวังจะเข้าไปตัดไม้ทำลายป่านะฮะแต่ว่าก็
ไม่พ้น
นะไม่พ้นนะทางในอำเภอตะโหมดเนี่ยท่านก็ทำงานท่านก็ได้รับข่าวก็เลยไปดักจับแล้วก็พบจริงๆนะคะว่ามีการลักลอบตัดไม้นะคะโดยขนาดเขาเลยนะคะใช้กำลังใช้ช้างลากไม้เถื่อนลงจากป่าด้วยนะคะก็สามารถยึดของกลางได้ทั้งหมดแม้ว่าจะมีการนำส่วนหนึ่งเนี่ยไปซ่อนไว้ในหมู่บ้านและก็บริเวณสวนยางพารา
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการนำกิ่งไม้มาปิดเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ใน ของอำเภอตะโหมดเองก็สามารถนะคะไปหาแล้วก็ดำเนินคดีได้นะคะต้องชื่นชมด้วยค่ะ
ค่ะ
จากที่จังหวัดพัทลุงเรื่องของปัญหานะการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมีเกิดขึ้นในทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะแต่ว่าเรื่องของความมั่นคงที่หลายๆคนจับตาเรื่องกรณีข้อพิพาทปราสาทพระวิหารนะคะที่มีการแถลงต่อศาลโลกนะคะ ในวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานะคะไปสำรวจกันหน่อยนะคะว่าบรรยากาศในบริเวณชายแดนที่หลายๆคนเนี่ยห่วงกันเหลือเกินว่า
ค่ะ
จะเกิดความหนึ่งตระหนกตกใจหรือว่าจะเกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจบริเวณ
ค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่นะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษบอกว่าชาวบ้านภูมิสรอนก็ได้จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่เช้านะคะสำหรับกรณีกัมพูชาแถลงต่อศาลโลกคือยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของประเด็นแต่ว่าก็เชื่อมั่นในประเทศไทยว่าจะสามารถชี้แจงได้อันนี้ประชาชนคนไทยที่เขาทำมาหากินในบริเวณชายแดนค่ะแล้วก็อยากให้มีบรรยากาศค้าขายเหมือนเดิมไม่อยากให้มีการสงครามเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็โดยที่หมู่บ้านขออภัยค่ะหมู่บ้านภูมิชรอนะคะตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ติดชายแดนเขาพระวิหารนะคะหลังจาก 15 เมษายนที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเฝ้าติดตามการถ่ายทอดสดในการให้คำแถลงต่อศาลโลกของฝ่ายกัมพูชาค่ะส่วนเชื่อมั่นว่าอย่างที่คุณนิยาบอกไปนะคะก็เชื่อมั่นว่าฝ่ายไทยจะแถลงต่อศาลโลกในวันพรุ่งนี้คือจะแถลงต่อศาลโลกได้เป็นอย่างดีค่ะก็มีการเริ่มออกมาเปิดร้านขายอาหารขายของบริเวณสามแยกหมู่บ้านภูมิชรอกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการตั้งสภากาแฟพูดคุยประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาให้คำแถลงถ้อยคำแถลงต่อศาลโลกค่ะแต่ว่าหลังจากฟัง ความสรุปนะคะจากคณะฝ่ายไทยและผู้ดำเนินรายการทางทีวีเนี่ยก็ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะขณะที่ชาวบ้านก็อยากให้บรรยากาศการค้าขายกลับมาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการสู้รบเช่นที่เคยเกิดเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมาค่ะเพราะเขาบอกว่าอย่างไรเนี่ยก็คงย้ายที่ดินหนีกันไปไม่ได้นะคะ อย่างนายบรรยงตั้งสุขค่ะผู้ใหญ่บ้านกำบ้านภูมิสรอนนะคะหมู่ 13 ตำบลเสาธงชัยก็บอกว่าการเปิดสภากาแฟกับชาวบ้านกันตั้งแต่เช้าเพราะว่าลูกบ้านที่มารับชมรับฟังการถ่ายทอดสดแล้วไม่เข้าใจก็เลยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันตั้งแต่เช้าแผ่นดินไทยกัมพูชาแม้อย่างไรคำตัดสินจะเป็นอย่างไรก็แยกออกจากกันไม่ได้ค่ะตั้งแต่สมัยตนยังเป็นเด็กๆจนมาเป็นผู้ใหญ่บ้านพบความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด นับตั้งแต่ความหลายๆอย่างนะคะความไม่เข้าใจในเรื่องอาณาเขตต่างๆสุดท้ายก็มาเรื่องของการเสียปราสาทเขาพระวิหารค่ะและกำลังจะมาเสียพื้นที่รอบปราสาทอีก 4.6 ตารางกิโลเมตรนะคะซึ่งหมายถึงว่าพื้นที่นั้นจะลึกเข้ามายังหมู่บ้านภูมิสรอนด้วยค่ะก็อยากให้รัฐบาลที่มีความสนิทสนมกันพูดคุยปรองดองกันเพื่อยุติสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นได้และพัฒนาเป็นเหมือนพื้นที่การค้าเหมือนที่จังหวัดสระแก้วจังหวัดตราดหรือพื้นที่อื่นๆค่ะที่มีการเปิดประตูค้าขายกันแทนที่จะมีการมายิงสู้รบกันนะคะ
ก็เป็นการจับตานะคะดูเรื่องราวของการแถลงต่อศาลโลกของทั้งสองประเทศทั้งกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะคะบรรยากาศบริเวณชายแดนในขณะนี้ตามรายงานข่าวของหน่วยงานความมั่นคงเองนะคะยังคงสงบอยู่เจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศก็ตรึงกำลังกันตามปกติค่ะแต่ว่าก็มีการระมัดระวังเรื่องของพื้นที่ชายแดนด้วยนะคะประชาชนเองก็พยายามจะเข้าใจแล้วก็ รอดูการชี้แจงของทางไทยนะคะที่ จะผ่านไปยังชี้แจงต่อศาลโลกด้วยนะคะแล้วก็ยอมรับถ้าเกิดผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าไม่อยากจะให้เกิดความไม่สงบในบริเวณชายแดนนะคะที่จะกลายเป็นชนวนการสู้รบในรอบใหม่เพื่อรักษาอธิปไตยของตัวเองนะคะแล้วก็กลัวด้วยเรื่องของมือที่3ที่อาจจะเข้ามานะคะต่อเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะส่วนก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวที่อาจจะมีกลุ่มมาเคลื่อนไหวในพื้นที่
ค่ะ
เพื่อเรียกร้องให้คุณกันทรลักษณ์นะคะออกมาทวงสิทธินั้นยังไม่มีเกิดขึ้นประกอบกับทุกภาคส่วนก็เข้าใจดีกันว่ายังคงเป็นช่วงเวลาของการให้ถ้อยคำของทั้งสองประเทศอยู่ยังไม่มีการพิจารณาของศาลซึ่งจะต้องรอดูท่าทีอยู่ก่อนนะคะนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของ จังหวัดชายแดนจังหวัดที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชานะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่เบื้องต้นยังให้ความสบายใจอยู่ว่ายังสงบอยู่ณขณะนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเดินทางกลับมาทำงานตามปกติบางคนบอกไม่อยากกลับเลย นะ
ผ่านไปแล้วเหรอวันหยุดบางคนบอกอย่างนี้นะคะ
<laughs> ค่ะแป๊บเดียวเองนะคะแต่ว่าก็ย้ำอีกครั้งสำหรับสายด่วนนิรภัยของปภ.นะคะที่รอรับความช่วยเหลือนะคะถ้าท่านผู้ชมหรือว่าแจ้งเหตุถ้าเกิดเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเส้นทางที่ท่านผู้ชมผ่านนะคะ 1784 สายด่วนนิรภัยของปภ.ก็จะทำหน้าที่นะคะในการให้ความช่วยเหลือในทุกๆพื้นที่ที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณนยาใจกาวางค่ะดิฉันทัศนกศรีเนตรชัยนะคะ และทีมงานรายการสู้กับภัยค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ